โค้ชเชมจะบอกเลยนะว่าคุณไม่ควรเสียเวลากับคนสามแบบนี้ในรูปแบบของความรักนะ เราต้องฉลาดในการเลือกดูคนในการสแกนคนว่าใครควรจะมาเป็นคู่และคู่ควรกับคุณ ถ้ามันไม่ใช่ต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมโอเคไหมคะ ข้อแรกเลย คนที่ไม่ให้ความสำคัญเนี่ยตัดคนประเภทนี้ออกไปก่อน ในเรื่องของความรักเนี่ยสิ่งที่เราต้องการถูกไหม เขาก็ต้องเห็นเราสำคัญด้วยเขาก็ต้องแคร์ความรู้สึกเราด้วย แต่ถ้าเขาไม่ให้ความสำคัญเราเลย เขาไม่ได้ใส่ใจเราเลย เขาไม่ได้มีเราในชีวิตของเขาเลย คุณยังจะใช้ชีวิตอยู่กับคนแบบนี้ไหมคะ ดังนั้นถ้าเจอคนแบบนี้เป็นช้อยเข้ามาในชีวิตตัดทิ้งไปได้เลย โอเคไหม อย่าดึงเข้ามาให้เจ็บปวดใจเนาะ ข้อที่สองคือคนที่ทำให้คุณรู้สึก เอ๊ะ ตลอดเวลา เอ๊ะ ในที่นี้หมายถึงว่า เอ๊ะ เขารักเราจริงไหม เอ๊ะ เขาชัดเจนในความสัมพันธ์ไหม เอ๊ะ เขาอยากแต่งงานกับเราจริงๆไหม ซึ่งการกระทำของเขาอ่ะ เขาจะบอกเลยเนาะว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนทุกระบบเลย บางคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมต้องแบบคุยเวลาเดิมตลอดเวลา แล้วเราจะสามารถโทรไปเวลาอื่นได้ไหม แสดงว่าถ้าเราโทรไปเวลาอื่น บางคนลองโทรไป ไม่รับ ไม่อะไรเลย แล้วก็ไม่โทรกลับ แต่มาเวลาเดิม เอ๊ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยนะ เปิดกล้องก็ดูมีลับลมคมในหรือเขาจะมีแฟนแล้วจริงๆ ถ้าคุณรู้สึก เอ๊ะ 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 เยอะๆ ในความสัมพันธ์เนี่ย นี่คือจิตใต้สำนึกของคุณเขาเตือนคุณแล้วนะว่าคนแบบนี้น่าสงสัย อืม คนแบบนี้ไม่ควรจะวิ่งตาม เนี่ย คือมันเตือนคุณมาจากข้างใน แต่คุณต้องฟังเสียงหัวใจตัวคุณด้วย โอเคไหมคะ เนาะ ข้อที่สามคือคนที่ชอบหายไปโดยไม่มีเหตุผล บางคนหลงมนต์เสน่ห์ คนเนี้ยหายไปโดยไม่มีเหตุผลคือวันดีคืนดีอยากคุย แล้วก็เงียบหายไป บางคนมีแบบนี้ด้วยนะ เขาอาจจะยุ่งกับงานหรือเปล่า ปกป้องเขาอีกนะ เขาจะบอกเลยว่าถ้าคนที่เขาชอบคุณจริงๆ รักคุณจริงๆ อยากมีคุณอยู่เคียงข้าง จะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้เด็ดขาด ยกเว้นว่าเขาไม่อยากมีคุณเคียงข้าง แต่เอาคุณเป็นคนคุยแค่คั่นเวลา จะทำพฤติกรรมแบบที่โค้ชเชมบอก ดังนั้นคุณคิดดูแล้วกันว่าคุณอยากเป็นคนสำคัญที่อยู่เคียงข้างเขา หรือคุณอยากเป็นแค่คนคั่นเวลาคุยให้เขารู้สึกดี เมื่อเขารู้สึกแบบว่าเบื่อๆ เลือกเอาว่าอยากจะเป็นคนลักษณะแบบไหน อยากวิ่งตามคนแบบไหนล่ะ อยากให้ความรักกับคนแบบไหนล่ะ ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์ที่ดี เราก็ต้องเลือกชัดเจนตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ คนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ควรลงทุนด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อย่าเสียเวลา ประหนึ่งกับการหาเงินหาอะไรก็ตามแต่อะ ถ้าเราลงกับอะไรที่มันไม่ใช่ที่จะมันออกดอกผลให้คุณดีอะ เปลืองแรง เปลืองระยะเวลา เปลืองระยะทาง อายุเราเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ แล้วทุกอย่างอะ โอกาสมันก็ผ่านไปทุกวันเนาะ มันจะทำให้เรารู้สึกเสียหลักกับคนที่เขาไม่ชัดเจน โอเคไหม ทีนี้ใครอยากจะเสริมมูเสริมมงคลเนาะ หยกที่โค้ช